สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม เฮ้ย ใครมา อันนี้ช้างตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่ อันนี้ช้างตัวผู้หรือตัวเมีย <laughs> อู้ มาจากไหนครับ มาจากไหนครับ
ศรีสะเกษ
อุ้ยศรีสะเกษ
เอาเลยครับ
โอ้อ้วนจังวะ
เนาะ
เท่าไหร่แล้วครับ เท่าไหร่แล้ว
นายบอลต้องเทียบหน่อย
เอ้า
โอ้ใหญ่สวยเทียบเลย
สูงมากเลยครับโอ้โห
เออ
เฮ้ยทำอะไรนี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ฟันดาบฟันดาบ
ฟันดาบฟันดาบ
เออเตะด้วย
ถือไว้ซ้อมไว้
ช้างอินเดีย
เอา น้องตาไปเอาทางมาเลย ฟันดาบครับ ทดสอบทดสอบ นี่ครับผม เราจะซ้อมยุทธทีครับ นี่ครับผมเอาเข้าฉากเข้าฉาก โอ้โหโอ้โห นี่ครับผม เอามานี่เอามานี่ขยับมานี่หน่อยอุ้ย สถานที่แคบเกินมานี่มานี่มานี่ อ่ะมานะครับผม เราก็จะมาซ้อมยุทธทีนะครับผม
เอาใหม่มา
ตั้งลำใหม่
มานี่ครับผม นี่คือดาบนะครับดาบยาว
ดาว ถอย
เอาตั้งท่าก่อนโอ้โหสุดยอดเลยครับ เอาตั้งท่าก่อน เอา ขับยุทธทีเอาทองเพชรโอ้โหมาแล้วครับมา โอ้โห โอ้โหนะครับผม เอาขึ้นไป ยกสูงยกสูงโอ้โหฟันดับโอ้โหทองเพชรก็ไม่เบานะครับโอ้กลับหัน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  ตาหันหันหัน โอ้ หัน โหนี่ครับผม ยอดเลยครับ ทองเพชรกับ เอายกสูง สูง สูง โอ้โหเอาสูงเลยซ้ายเกลือโอ้โหยุทธทีครั้งนี้ครับผมเอาขึ้นไปขยับไปหน่อย สูงโอ้โห โอ้โหเอาโอ้โห
เอาใครเป็นพม่าใครเป็นไทยวะ
สรุปว่า น้องต้าเนี่ยเป็นฝั่งพม่าเนาะ ฝั่งพม่านะครับเอา ทองเพชรสูงโอ้โห เอาเลยครับสู้เลยขึ้นไป นะครับผมโอ้โหจะช้าอยู่ไร ครับผมยุทธทีครั้งนี้นะครับโอ้ยเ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 อ้ยทองเพชรหันหัน โอ้โหนี่การเป็นซ้อมยุทธทีนะครับผมเอาหนึ่งสองสามเอาทองเพชรยกสูง สูงโอ้โห โอ้โหทองเพชรก็เก่งไม่เบาเลยครับผมโอ้โห
ซ้อมครับผมซ้อม
ซ้อมไว้นะครับผมเผื่อนะครับผม ไป ยุทธทีนะครับผมแม่ๆนะครับ ฉากนี้ครับผมไม่แพ้ ลุงแซมนะครับ กับคุณตาหนุ่มเสกนะครับเอา สูง ยกสูง
ตาหันข้างเขา
โอ้โห เอาพอก่อนพอก่อนพอก่อนเอามาหวัดดีแม่แม่หน่อยหวัดดีแม่แม่หน่อย นะครับผม
ครับเลยครับเลย
สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับเสียง
ยุทธทีครั้งนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่บัว เย่เย่ ครับเอาน้องทองเพชร
สวัสดีครับผมเสียง
สวัสดีครับด้วยครับโอ้กำลังกินนะครับผม
ครับเสียง
แล้วอยู่ที่หาตรงไหนวะเนี่ย
กลัวกันนะ
<laughs> นะครับผมหลังจากยุทธหัตถีเสร็จนะครับผม พี่บัวก็เดินกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้าวเหลือแต่น้องทองเพชรน้องทองเพชรพักผ่อนก่อน
มาเก็บมาเก็บมา
เอา ปล่อยนะครับลำใหญ่ๆนะครับผม
เก็บมาเร็ว เก็บมาเลย
นี่ไปเลย
เข้าหลักครับเข้าหลัก
สุดยอดเลยนะน้องทองเพชรนี่ครับผมความสามารถนี่ไม่แพ้ ช้าง เชือกใดนะครับผม
ใครมาครับใครมา เมื่อกี้บัวบานมาแล้ววันนี้เจ๊ไผ่มาตก มาจากไหนครับควานเป็ก
มาแต่ซุ้มครับเดินเล่นออกกำลังกาย
เอาไม่กลัวฝนบอกครับนี่
ไม่ตกครับ
แน่ใจวะ
แน่ใจ ผมไม่กล้า
ดูขัดดำมากเลย เฮ้ยเจ๊ไผ่อายุเท่าไหร่นะ
36 ปีครับ
ใช่ไหมเจ๊ ดูว่าควานเป็กนี่ หนุ่มหน้ามนคนหน้าเราอี หยอกๆนะครับผม
ไปไป ไปไป
วันนี้จะไปไหนนี่
เดินออกกำลังกายครับ เลยแวะมากินหญ้าก่อน
มากินหญ้าเพิ่มพลังเหรอ
สู้พลังก่อน ไม่ได้กินไม่มีแรงเดิน
อันนี้เจ๊ไพบูลย์นะครับผมมาออกกำลังกายช่วงเย็นๆนะครับ ฝนก็ใกล้จะตกแล้วดูมืดๆมาแล้วไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ตกนะครับ
ประมาณทุ่มหนึ่งครับตกแน่
ตกแน่บ่มั่นใจไหมนี่
มั่นใจครับ
ดูสีหน้าคนมั่นใจ เจ๊ไพบูลย์นะครับผม
ปะถอย
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมาก
คนก็อ้วน
ฮะ
คนก็อ้วน
ไหนคนอ้วนโอ้เหลือแต่กระดูก กินข้าวน้อย ไม่ได้กินแต่น้ำโค้ก
ถอย
ทุกวันนี้มีแต่น้ำโค้กทุกวันนะครับกับผมนี่คอนเป็กนี่
แต่ก่อน เสือครับ
ฮะ
แต่ก่อนผมกินเสือครับ
ก่อนกินเสือ
ครับ
เดี๋ยวนี้ล่ะ
กินโค้กครับ
กินโค้ก
อ้าว
บรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม ก็พา เจ๊ไพบูลย์มาเดินเล่นนะครับดูท้องอ้วนมาก ดำทุกที่นะครับผม ขัดดีมากเลย อันนี้ใช้มือขัดหรือให้ถูครับ
ตัวครับ
ถู นึกว่าใช้มือขัด
เห็นไหมนะ ถอย ถอยมา
จับช้างนี่มั่นใจไหมนี่จับช้าง
ใจครับ ถอยมา
อู้ฝนมาแล้วฝนมาแล้วควันปิ๊ก มาแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวควานเพชรจะเดินเล่นนะครับมาแล้วครับมาแล้ว บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับมาแล้ว อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ มันก็เดินเล่นนะครับผมช่วงเย็นๆฝนจะตกก่อนฝนจะตกนะครับ ควานเป็ก ไม่ใช่จะไปเลาะสาวบ่คนนี้
เลาะสาวบ้างครับเดินเล่นบ้าง
เลาะสาวบ้างเดินเล่นบ้าง ไปแล้วครับ ส่วนเราก็มอไซค์คู่ใจ กำลังจะเลี้ยวนะครับ ไปแล้วครับผม มาแล้วครับ ไปแล้วครับผม ดูสาวแซวผมอ่ะอีหยังนอผู้สาว <laughs> สาวนั่งสลาด้วยเนาะ ก็ส่งเจ๊บุญถึงบ้านแล้วนะครับ มาดูทองเพชร ฝนก็จะมาแล้วครับดู มืดมาแล้วครับ ทองเพชรก็ ยังไม่ให้ย่านะครับผมก็จะให้ย่า สวัสดีครับกันเร็ว ครับผมเสียง เอีย สำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพาเพชรของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ